สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ผมได้นี่เด้อ ก้อยก้อย ก้อยสไบนางหรือสามสิบกีบบ้านเฮาพี่น้องสามสิบกีบขาวเนี่ยเนี่ย นี่พี่น้อง ก้อยมักนาวพี่น้องก้อยมักนาว แล้วก็แกงขี้เหล็กเนี่ย แกงขี้เหล็กใส่ ใส่หนังหมูพี่น้องมันบ่มีอันเนี้ย บ่มีหนัง งัวหนังควายคือบ้านเฮา มาเด้อมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลกำลังเดินทางก็จอดรถพักผ่อนหาข้าวมากินนำกันก่อนพี่น้อง ข้าวฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆนี่มามามากินนำกัน วางนี่เด้อพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ ผู้กำลังเดินทางก็ได้สิมืดๆเนี่ยเด้อพี่น้อง กล้องมันน่ะปรับ อันนี้บ่ค่อยดีเท่าใดมันนั่น แดดมันแห้งพี่น้อง อาจจะวูบวาบวูบวาบแนวขอตัวเข้าไป ผักก็ได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง เนี่ยเนี่ยที่สำคัญคือเนี่ย <coughs> มะระ กำลังกินพี่น้อง เล็กมันก็พี่น้อง ครับครับ เฮ็ดเองพี่น้องเดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง บ่ค่อยมีเวลาใส่ เสียงเรือพี่น้อง นักท่องเที่ยว นั่งหลายอยู่เพราะโรงเรียนมันหยุด เขาเจ้าก็มาเที่ยวเขาเจ้าบ่ย้านพี่น้อง ก็บอกโควิด ผมลวกเลยพี่น้อง ต้มน้ำลวกต้มน้ำใส่ข่าใส่ตะไคร้อย่างนี้อย่ามันเหม็นข้าว น้ำพุดพุดนี่ลวกเสร็จผมก็ไปแช่ช่องฟรีซไว้ ให้มันกรอบพี่น้อง ใส่หมักนาวก้อยหมักนาวบ่ได้ก้อยขมพี่น้อง ครับครับพี่น้องเฮ้ย โอ้โดนแล้วผมไม่ได้กินโดน ผมสูบบ่ค่อยไหวพวกไอ้พวก เนื้อพวกหยังเนี่ย ของดิบๆ เพียงผมอยากเลยอยากซอยจุอยากหยัง แต่ท้องใสมันบ่ดีพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินแล้วยากอยาก ไปเห็นช่องไอ้อาจารย์บ่าวเฒ่านะโอ้ยเรากินแต่แซ่บจบจบจบคัก เห็นแล้วน้ำลายแตก อืม แล้วก็ขมอำลำดีพี่น้องเอ้ย แมว แมวทั้งสองตัวติดคนดี เป็นสายตะแลนนับจำ เขาคือมีแต่หมอดพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมา คำใหญ่ๆลูก อืม ผักกาดกินผักกาดกิน ขาอ่อนๆพี่น้อง ว่าจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์พี่น้องเอ้ย ไปหากินลาบกินก้อยแถวบ้าน กับญาติพี่น้องเนี่ยไม่ได้ไปใจ ติดโควิดอีก ครับ อยู่บ้านนี่แหละน้อง ถือว่าฉลองซะ โดดใส่ไปห้อง ก็บ่ได้ยินเสียงนกเนาะมื้อกลับบ้านสงกรานต์บ่ <laughs> พี่น้อง แก เดี๋ยวก็แหลมเสียแกพี่น้องเออ ให้มันขึ้น ซื้อมันหน่อยหนึ่งพี่น้องวัน โอกาสซื้อมันหลายอย่างกินมันหมด เดี๋ยวเครื่องเต็ม แกงเส้นหนังคือสิแซ่บพี่น้อง นี่หนังหายาก กินเครื่องนี่ก่อนพี่น้อง อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ คักคักพี่น้อง โอ้โดนโดนกินเว้ย ไอ้อันเนี้ย ไอ้สาวสิบกีบหรือสไบนางเนี่ย คักแกงขี้เหล็กกับ คักพี่น้องแต่เสียอย่างเดียวบ่บ่มีหนังใส่ เป็นหนังเอื้อแหละแต่หนังหมู มันเลยบ่ค่อยนั่นเท่าไหร่คันเป็นหนังงัวหนังควายบ้านเฮาเนาะโอ้ก็ดีคัก สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆโดนๆกินเทียนึงอันนี้บ่กล้าซื้อมาหลายซื้อมาหน่อยนึง มาย่ำกินผู้เดียวย่ำบักนาวพี่น้อง ก้อยบักนาว ก้อยลวกสุกแล้วแหละแซ่บๆโดดพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากคือเก่าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมเด้อขอผู้ละหนึ่งแชร์พี่น้อง เลยอันสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งอ่ะเพื่อติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้ผม ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับมื้อนี้ก้อยสไบนางกับไอ้ แกงขี้เหล็ก ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องคันอยากกับจัดเลยพี่น้อง ไปบ้านเฮาละจัดเลย แซ่บๆโลด สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ